สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาเล่น
ตามมากัดตามมากัดตามมา
map นี้กับเพื่อนผมกันนะครับ map นี้ซึ่งผมเคยเล่นแล้ว แต่ว่าไม่ได้อัดคลิป ว่าแต่กล้องอัดคลิปหายไปไหนอ๋อเห็นแล้ว ท่านผู้ชมตอนนี้เพื่อนผมหายไปไหนเราก็ไม่รู้ อ๋อเพื่อนผมอยู่นี่คนหนึ่ง ท่านผู้ชมขนาดนี้
แล้วจูเนียร์อยู่ไหนอะ แล้วก็ใช้เข้าทันปะ
ผม จะปิดไมค์ นะครับ ไอทีมาได้แล้วไอทีมายัง อยู่ไหนอะ ไหน
รีบเข้าแกรีบเข้าแกเข้ามาเลยจ้า แกเข้า พี่ไหนยังไม่ได้เข้าด้วยว่ะ พี่
เข้าแล้ว
อ้าว เราเข้ามาแล้วแล้วคือหญิงคนเลยก็เข้า
ท่านผู้ชม แบบนี้
เขาไม่รู้กดออกแล้วก็ไปออก
เพื่อนผมออกเกมผม
รอฉันอยู่ตรงนั้นอะรอฉันอยู่ตรงล็อบบี้จุดเกิดอะ
ท่านผู้ชมผมจะเฉลยหรือไม่ว่าผมต้องติ๊ก หนึ่งก็เฉลยตอนท้ายคลิปทุกคลิปเลยตอนที่ผมแกล้งเพื่อน
ตอนนี้ เหมือนกันนะ
ถ้าอยากให้ผมทำแบบไหนฝากพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
รอแป๊บนึง
ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย ใช่กี่คอมเมนต์ก็ได้ผมอ่านหมด แล้วก็ตามเคยคลิปนี้ไม่สั้นไม่ยาวเกินนะครับ ไม่รู้
มาแววมาแววมาแวว
คลิปนี้ ไม่ยาวนะ
นี่ไงนี่ไง
แค่ 10 นาทีกว่าๆเองนะคะ ว่าแต่เพื่อนผมเข้ากันยังเนี่ย
โทมัสชายอะ
ไม่รู้เลย
เพื่อนผมเข้ากันยังเนี่ย
มาเร็ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
มานี่อย่าเพิ่งเข้าไป
เพื่อนผมอยู่ข้างหลังหรือเปล่าครับ
ก็เนี่ย
น่าจะเพื่อนผมอยู่ข้างหลังแหละ
เขาไปดู
ไป
ไปเลยไหม ท่านผู้ชมดังนั้นผม
Come here
เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์พู
มาเร็ว จ้า
ดกับ
จ้า
นั้นนะครับ
กัดชาย
อะไร
มา
จ้าไม่รอนะถ้าสมมติไม่รอนะ
อะไร ท่านผู้ชมได้ ท่านผู้ชมครับ
คือเดี๋ยวเขายัง
ท่านผู้ชมวันนี้
เข้าแล้วแต่มันบอกว่ามันไม่สำเร็จอ่ะ
ผมจะแกล้งเพื่อนผมนะครับ เขาบอกเต้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมเราจะเข้าไวอีกแล้ว มา
ถ้าอีกครั้งเขาไม่ได้เราไม่เข้าแล้วนะเราเล่นแบบอื่นแล้วนะ หวังว่าจะไม่ลืมปิดไมค์ล่ะ ไม่ลืมปิดไมค์ โอเคท่านผู้ชมผมปิดไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะจอยเพื่อนไปอีกรอบหนึ่งถ้าไม่ได้อีกผมจะไปเล่นแมปบิวอัพโบสนะ
นี่จูเนียร์เรา จูเนียร์
ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเข้าแล้ว เพื่อนผมอยู่ไหนก็ไม่รู้
เข้าเลยเนาะ
เข้ามารอเข้ามารอ
เดี๋ยวเราจะบอกเลยครับให้เรากดออกก่อนแล้วเข้าใหม่ก่อนเพราะว่าเราก็เคยเป็นแบบนี้มา
เข้าแล้ว
แต่เขาทำเหมือนกับตอนทำ
เข้ากันยังเข้ากันยัง
ท่านผู้ชมตอนนี้ผมโดนวาร์ปแล้วนะครับ คลิปนี้น่าจะยาวน่าดู
นี่ไงด้วย
ถ้าช็อตไหนที่ไม่สำคัญผมจะตัดทิ้งไปนะครับ
ใช่
เมื่อไหร่เกมมันจะเริ่มเนี่ย
แล้วมันจะมีฉากหนีซอมบี้ด้วยนะ
เราเคยเล่นแล้วแบบเนี้ยเราเคยเล่นแล้วแบบเนี้ยเราเคยเล่นแล้วแบบเนี้ย
แต่ไม่เคยเล่นเลย
ไม่ต้องอธิบายก็ได้เราเคยเล่นแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้อยู่ตรงไหน
เราได้อยู่น่าจะหลังสุดอะ
ใครได้ มันไม่มีชื่อพวกแก
มาที่ห้องเรียนของเรา
เรามีละ
ไปที่ห้องเรียนกัน
มีใครคิดว่าเราทำคลิปอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ทำอยู่
ไอจูเนี่ยมองฮาคิสังเกตหรือเปล่าวะ
ฮะ
ไอจูเนี่ยมีฮาคิสังเกตเหรอ
ที่เนี่ย ที่เรา
อื ม อืมเอ่อ
ว่าจูเนียพูดถูก
ฮะ
แต่ที่ถือว่า
แต่ตามคลิปเมื่อกี้ตามแบบเนี้ย
โอ้ให้กดไลค์กันไม่เยอะมากเลยนะ
แล้วโฟกัสชายอ่ะ
เราอะไรอ่ะ
อะไรที่อยู่ก็ใช่ว่าเด็กคนที่ไหนแต่เด็ก
แกมาหาชื่อแกนี่ชื่อแกไง
ท่านผู้ชม
หาชื่อแกหาชื่อแกหาชื่อ
เก้าอี้ผมอยู่ไหนอ้อเห็นแล้ว
ชื่อ
กดข้ามคาร์กันทุกคนกดข้ามคาร์เราชัดตอนนี้ไอจูเนี่ยมาเรียงตัวกันมาเรียงตัวกันหน่อย
ตามมา
มาเรียงตัวกันก่อนวิ่งไป ท่านผู้ชมตอนนี้ผมกับเพื่อนปวดเอ้ยดีมาบังกล้องเรา ดีอย่ามาบังกล้องเรา
ไปไปไปเร็ว
ไปไป
มาเร็วมาเร็ว
ไปไป ท่านผู้ชมตอนนี้ผมโดนเพื่อนบังกล้องอยู่เมื่อกี้นะครับ ไล่ทีก็
ไป
แล้วเราก็โดนเพื่อนบังกล้องอีกแล้ว
ไปเร็ว
ผมจะตัดช็อตนี้ออกไปนะครับท่านผู้ชม
นะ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 ฉันอยากให้มันติดฉัน
ท่านผู้ชมตอนนี้ผมถึงฉากอะไรก็ไม่รู้แล้วนะครับ เอ้ยมีรถทหารกลับไปด้วยนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมมีคนมาบังกล้องผมอีกแล้ว
เออแกแล้วถ้ารถทหารผ่านมาแบบนี้มันจะเป็นไรไหมอะ
ไปทำมามัน
ไม่รู้
แปลว่าสงครามระหว่างซอมบี้มันได้เริ่มขึ้นแล้วไง
เอาเหรอ
สวยแล้ว
ใช่ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมกับ
เฮ้ยคุณครูคุณครูมาคุณครูมาคุณครูมา
พวกเราจะต้องหนีไปที่เมืองใหญ่ จากที่ไม่สำคัญ stop ก่อนเลย
เรา
อย่าลืมเอาทีออกไปจากห้องผมด้วยนะครับท่านผู้ชมอย่าไปสนใจคนที่เข้ามากล้องไอโนมาเตอร์นะครับ
มีซอมบี้ด้วยอะ
ท่านผู้ชมซอมบี้มาแล้วถึงเวลาที่ต้องหนี แล้วพวกเราจะมีท่อระบายอากาศให้พวกเราขึ้นอยู่
ใช่ในห้องเรียน
แต่อันนี้พวกเราจะต้องไปเอาปืน
แล้วปืนอยู่ไหนอะ
เปิดประตู
เปิดประตูออกไปเอาปืน ท่านผู้ชมผมโดนคนมาบังกล้องอีกแล้ว
ขอโทษจ้าไม่บังก็ได้อะไม่บังไม่บัง
ไม่ได้หมายถึงไอ้จูเนียร์เมื่อกี้หมายถึงไอ้หมอไอ้มันมีคนแอบมาขึ้นเก้าอี้เราเมื่อกี้อะไม่ใช่จูเนียร์
โอ
มันขึ้นอีกแล้วขึ้นมาบังกล้องอีกแล้ว
้ กูอยากย้ำเรื่องใหญ่อะไรนี่
ซอมบี้ไปแล้ว
กูใหญ่เรื่อง คือเราต้องมาดูคอม
อ้าวไอ้นั่นกลับบ้านไปแล้วเหรอ
ซอมบี้ระบาดน่ากลัวมากอยากให้
ฮะ
อะไรกับบ้าน
มันเกิดไอ้นี่นักวิจัยกำลังทำอะไรไม่รู้โอ้โห
เอาผีกลับบ้านแล้วเหรอ
เอา
กลับนานแล้ว
กลับไปแล้ว
นานแล้ว
ใหญ่บอกว่าคนแม่
ฮะ
นานแล้ว
กลับไปนานแล้ว
อะไรกลับบ้าน
หลายวันแล้ว
อ้าวแล้วใครโกหกว่าไอ้วิ่งมา
กลับบ้าน กลับบ้าน เก็บอุปกรณ์ดีกว่าแล้วว่ากดเก็บอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์ดี
นี่ว่าไอ้โกหกอ่ะ
เก็
กว่า
บอุปกรณ์พวกเราจะได้อาวุธพวกเราจะได้อาวุธ
จะได้มีอาวุธ
พวกเราจะอยู่ในโรงเรียน
หัว จะได้มีหัวคุณผู้ชายด้วย
แล้วเราจะไอ้นี่ปะ
เขาไม่ หา ไอ้ก็ไม่รู้นี่อาวุธใช่ไหม
หยิบอาวุธแล้ววิ่งออกไปชั้นสองหยิบอาวุธหยิบอาวุธหยิบอาวุธครูใหญ่จะโดนกัดครูใหญ่จะโดนกัดพวกเราจะต้องฆ่าครูใหญ่
เดี๋ยว
แต่ว่าอันนี้ครูใหญ่มันจะโดนกัดและจะเข้ามาพวกเราจะต้องรุมตีครูใหญ่
เออมันฉลาดไหม เล่นแล้วมันฉลาด
เออผมจะ
ขอดูก่อน
ไอคนที่ไปแอบนี่ไม่ดีเลยนะท่านผู้ชม ฟังเอาไว้ ต้องช่วยเหลือเพื่อนนะท่านผู้ชม อย่าไปแอบเหมือนไอ้สามคนนี้นะสองคนดีตอนนี้
อย่าฟังเขาใจนะครับผมเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ดีเลย
อย่าลืมเอาไอทีออกไปจากกล้องผมด้วยนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมด้วย
อันนี้เป็นตำรวจ อันนี้เป็นตำรวจ ตำรวจ
อะไรอ่ะ เราจะฟันมัน
มิสเตอร์โดนัท
เฮ้ยตรงหน้าหลังมันมาเอาแล้ว
วิ่งตามเรามา วิ่งตามเรามา
ตามไหนไหน
มาชั้นสองด่วนมาชั้นสอง
ฉันผมเราไม่รู้